Minori รองพื้น 4 in 1 คุ้มค่าในราคาประหยัด เป็นรองพื้นที่บำรุงไปได้ในตัว 4 in 1 เพราะเป็นได้ทั้งแป้ง รองพื้น ครีมกันแดด และเป็น primer ได้ด้วย เนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายค่ะ แต่ปกปิดเนื้อเนียนเรียบ ทาครั้งเดียวไม่ต้องเติมแป้งระหว่างวันอีกเลย คุมมันไม่อุดตัน ซึ่งเป็นสาเหตุของทำให้เกิดสิว กันน้ำกันเหงื่อ ไม่มีแอลกอฮอล์และพาราเบน เหมาะกับคนผิวแพ้ง่าย และไม่ชอบใช้อะไรหลาย ๆ อย่าง เพียง Minori หลอดเดียวจบค่ะ ปริมาณ 15 กรัม มี 3 เบอร์ให้เลือกนะคะ เบอร์ 1 ผิวขาว เบอร์ 2 ผิว 2 สี เบอร์ 3 ผิวออกคล้ำค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ 1 แถม 1 ในราคา 4 ใบแดงมีทอนค่ะ รีบกดสั่งซื้อในตะกร้านะคะ โปรก่อนโปรคุ้มๆจะหมดค่ะ มีเก็บปลายทางด้วยนะคะ กดสั่งซื้อวันนี้ได้เลยค่ะ